ครับ
กระชับมิตรสัมพันธ์นะครับในงานครับ ตอนเย็นก็จะมีรำวงการกุศล มีโต๊ะจีนกินข้าวรับประทานอาหารเย็นด้วยกัน
ครับ
นะครับ พร้อมทีมงานเนี่ย ยูทูบทุกท่านทุกช่องไปนำกันครับ ต้อนรับ เตรียมโต๊ะไว้ถ่าเลยนะครับ กินข้าวแลงนำกันนะครับ ก็วัตถุประสงค์ก็คือจะเทพื้นนั่น เทพื้นโดมเนาะ คำว่าโดมเนาะ ใหญ่ๆ เนาะ
ครับ
เทพื้นโดมแล้วก็ปูกระเบื้อง
เมตร ปูนจักเมตรครับ คร่าวๆ ได้วัด
จักตารางวา 200 บ่ 200 ตารางเมตร นี่แหละ ประมาณนี้แหละ
200 ตารางเมตรก็ 20 เมตร
20 เมตร
กว้าง 20 เมตร
นะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องเนาะ เทพื้นปูกระเบื้อง แล้วก็ทำห้องน้ำ
ทำห้องพักให้
ทำโดมอเนกประสงค์เนาะเป็นที่ประชุมที่จัดสัมมนาจัดกิจกรรมต่างๆ
ครับ
เนาะ เพราะว่ามันโดมใหญ่นะ
ครับ
ใส่อเนกประสงค์ได้ เป็นงานตรงงานแต่งอีหยัง
เป็นของคล้ายๆ
ครับ
กุลกรรมพิทยาคาร
ครับ ครับ นั่นแหละ ใหญ่ๆ
ก็อยากให้
มันต้องเป็นอย่างนั้น
ให้ทุกคนไปประมาณนั้นแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าอันกระเบื้องมันมีบริษัทอะไรไม่รู้บริจาค
เขาบริจาคหมดแล้ว
300 กว่าตารางเมตรนี่แหละ แต่เหลือแต่เทปูนกับประมาณ ก็เลย
อยากให้ลุงพลเป็นสะพานบุญให้ค่ะ
ลุงพล
ประสานเนี่ยนะ เพราะว่าอันตอนนี้นะก็มีศิษย์เก่าก็ยังไม่มาเยอะอะนะ
ครับ
เพราะว่างานมัน
มันฝืด
ยังฝืด ฝืดกว่า
โต๊ะจีนก็ประมาณเท่าไหร่แล้วได้สั่งจองโต๊ะจีนเนี่ยประมาณ
30 กว่าโต๊ะ
30 กว่าโต๊ะป่ะ
ทางที่ศิษย์เก่าถ้ามาปีที่แล้วมันได้
ครับ
60 โต๊ะ เขาว่าเอารำวงย้อนยุคแล้วมันผู้เฒ่า <laughs> อาจารย์ ก็เลยวัยรุ่นก็เลยไม่จอง
วัยรุ่นไม่ค่อยมี
ครับ
ก็ประมาณ
ไม่เป็นไร
ค่ะ ก็จะมีขายฉลากการกุศลด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำ
เอาไปอันจุดประสงค์อันเดียวกัน
จุดประสงค์อันเดียวกันค่ะค่ะ
ครับ
นี่ก็คือ
เทพ
ฉลากการกุศลนี่ค่ะ
ฉลากการกุศลนี่
ค่ะ
ทางท่าน ผอ. เขามีรางวัลด้วย บัตรละ 100 สมมติว่าหมายเลขมันตรงกับที่รางวัลไร
ครับ
ทองคำ แหวนสี่วง หรือมีโทรทัศน์ ตู้เย็น
มูลค่า 100,000 บาท
ถ้าใครจับได้ก็ได้ลุ้นรางวัลไปด้วย
เงินแสนตัวเฮาก็ได้
ก็
ซื้อไปก็ได้ลุ้นด้วย
ทำบุญด้วย ได้
ได้รางวัลด้วย
ได้รางวัล
ด้วย ไปด้วยค่ะ
ท่าน ผอ. มีความคิดอย่างนี้ ก็ประมาณนี้แหละ
ทั้งหมด
ธรรมดาเราก็ช่วยทำบุญเฉยๆ ก็แล้วไป
เห็นละ
1,000 ใช่ไหม
เห็นแล้ว
พันละ 10 อะ
รู้จัก เป็นยังไงนั่น
สลากก็จะจับวันที่ 14 ให้กินอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนวันที่ 4เขาก็จะจับสลากแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ตามเฟซตามไลน์ทุกอย่าง แล้วก็ต้นขั้วที่จ่ายมานี้ เขารู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนสมมติออก สมมติว่ารางวัลนี้มันออกหมายเลข4711นี่ ก็มาริสาเอามาหมดแล้วเนี่ยเขาเช็คแล้วต้นขั้วนะ
อันนี้
มาริสาก็จะรู้ว่าขายไปที่ไหนต้องนำมาถึงที่เลย
ครับ
50ใบ
ก็เอามาไว้หมดเลย
ค่ะ
ให้ YouTube เขา
ไม่ ถ้าไอ้นั่นก็
เดี๋ยวจะให้ YouTube เขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ค่ะ
เพราะเขาจดไว้หมดแล้วเขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาจดไว้หมดแล้ว
ไม่เพราะว่าเราจะได้เอาต้นขั้วเนี่ย
หายก็ไม่ต้องรับรางวัล
เขาจดไว้แล้ว
เดี๋ยวขายก่อน
แต่ว่าเราต้องเอาต้นขั้วนี้ไปหย่อนลงในกระปุกเพื่อที่จะไปจับสลาก
ไม่เป็นไรจับวันที่ 14วันที่
ถ้าเกิดว่ามี FC เขา
ครับ
ถ้าเกิดว่ามี FC เขาได้นะ
ครับ
เขาดูไลฟ์สด
ครับครับ
จะเขียนชื่อ FC ไว้ชื่ออะไรเวลาได้รางวัลส่งให้เขา
ครับวันที่ 13ลุงพลก็ค่อยไปก็ได้ไปส่งอะไรก็ได้ ต้นขั้วก็จะส่งก็ส่ง
แต่ว่ามี FC
แต่เขาปล่อยมาเนี่ยเขา
แต่ละช่อง ให้เขียนชื่อไว้ข้างหลังนี่แหละสลักไว้ข้างหลังนี่เห็นไหม จะรู้ว่าเป็นของใครไง
ครับ
ลุงพลคะถ้า FC คนไหนจะเอาก็มันจะมีเป็นสองชิ้นอยู่ค่ะมันจะมีแล้วก็
ครับ
นี่ค่ะ ก็พับแล้วก็
ใช่ใช่
อันนี้ไปแล้วก็เอาต้นขั้วไว้เพื่อที่จะเอาไปหย่อนค่ะ
อ๋อครับ
ครับ เดี๋ยวจะเขียนไว้อย่างนี้อีก
ค่ะ แล้วก็เขียนไว้ข้างหลังค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปหย่อนให้ไปที่หน้างาน
วันที่ 13นั่นแหละเพราะว่าจับวันที่ 14
เอาไว้แค่นี้บอก
อันนี้ถ้าจะเอาอีกก็มีค่ะ เดี๋ยวเอามาส่งให้
ได้ได้เอานี่ก็ได้นี่
อันนี้บัตรละวงค่ะ อันนี้บัตรละวง
อันนี้สลากการกุศลนั้นบาลามวง
ค่ะ อันนี้ละวงการกุศลเหมือนกันค่ะกุศลเหมือนกันค่ะ
สลากสีแดงระวงสีน้ำเงิน
หน้างานก็ได้ครับ
ครับ
อันนี้บัตรละวงค่ะ บัตรละ50
รวมแล้วก็รวมกันหมดแล้ว
เอาอันนั้นแล้ววันที่ 13ก็ว่ากัน
สลาก
มันเหลือยังไงก็เอาไป
ครับ
คืนได้ครับ
ถ้าต้องการฉลากอีกก็ยังมีอีกอยู่นะคะ
ครับ
ครับผม
ก็โทรไปได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเอามาส่งให้ค่ะ
ครับ
ช่วยกันเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
มันก็เคยไปเคยมาเนาะผู้นั้นก็ว่าเอ้าคือบ่ไปแน่ก่อนไปก็ไปแล้วผู้ใหญ่บ้านมันใส่ง่าย
ครับ บางทีก็ถ้าผู้ใหญ่ผู้นำไม่สะดวกก็โทรศัพท์มาก็ได้ครับ ครับบางทีงานผู้ใหญ่เยอะ ช่วงนี้เทศกาลด้วย
มันโทรมามันก็ไม่เหมือนมาด้วยตนเอง
ได้
มาถึงกันนี่แล้วนะครับ
มาแต่ปากเปล่ามันก็มีคือได้แบบนี้มันก็ต้องมีซองมีซองมาด้วยเนาะมาเชิญมาอะไรมัน
ครับ งั้น13พวกเราก็ไปกันเนาะช่วงบ่ายเนาะ
เชิญ
ก็
ก็อย่างน้อยก็ช่วงบ่ายแหละเพราะว่าตอนเช้าต้องไปถวายทางนู้นก่อน
หรือไม่
ครับช่วงบ่ายก็ได้พอดี
ครับ เป็นช่วงที่จัดงานงานอาจจะโอเคแล้วแหละช่วงบ่ายเนาะ
วันที่ 3ก็
กีฬาแหละ
เขาลูกก็ลอย
กีฬาแหละช่วง
ครับ
แล้วก็
ช่วงเช้ากีฬา ช่วงบ่ายก็นิดๆหน่อยๆ ก็เพราะมันเสร็จแล้ว 13 นะ
ครับ
สอยดาว แล้วก็ช่วงเย็น
ตอนเช้านี่สอยดาว ไม่รู้มันจะหมดตอนไหนก็ไม่รู้ สอยดาวก็รางวัลเยอะ
รางวัลใหญ่ไม่ออกก็ไม่หมด
รางวัล ฟอหนึ่ง 50 บาท
คนก็ลุ้นรางวัลใหญ่
ครับ ฟอหนึ่ง 50 บาท ฟอหนึ่ง 20 บาท
ค่ะ
แต่ละเบอร์แต่ละฟอน่ะ สิ่งของน่ะ คุ้มค่ามูลค่าที่เราซื้อเบอร์ละ 20 เบอร์ละ 50 เพราะของคนใส่หลาย
ครับ
เพราะว่าไม่ได้ซื้อสักบาท มีแต่คนบริจาค
ครับ
ไม่ได้ลงทุนสักบาท กำไรอย่างเดียว ก็เลยให้ของสิ่งของเยอะนะครับ คนสอยดาวก็จะสนุกนะครับ
เดี๋ยวๆ พอดีเมื่อคืนนี้ นี่คนนี้ไปหาผม นี่ใน
สวนยางบ่
สวนยางนี่นะ เพิ่นละถามอันผู้ใหญ่เหมาว่าซั่น อันใช้ไฟนี่เฮ็ดจั่งใด เฮ้ย ลุงพลเพิ่นใช้แนวใดนะ
อ๋อ
ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้ส่วนตัวของเพิ่นบ่นะ
เพิ่นอยากใช้นำบ่
อันลาวฮ้อน ลูกสาวลาวพี่ยัง <laughs> แล้วก็ถ้าเงินซื้อโซลาร์เซลล์ก็บ่พอสิได้แล้วอะ
ก็ให้เพิ่นต่อเลย ให้เพิ่นซื้อสายไฟมาต่อพ่วงไปเลยครับ ต่อได้ จ้ำได้
ให้ลาวอัน
เพิ่นก็ต้องติดมิเตอร์ครับ
ติดมิเตอร์ ติดหม้อ
แล้วก็
ลง
จ้ำไปก็ติดมิเตอร์ เดี๋ยวผมจะให้พนักงานผมไปโจทย์ให้
อ๋อ
เพราะเป็นไฟหลวงอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเอื้อเฟื้อกันอยู่แล้ว
เอาสนะ
ครับ
ผมก็เดี๋ยว
แนะนำเพิ่นว่าซื้อสายไฟมาต่อจ้ำอย่างนี้ไป แล้วก็ติดมิเตอร์ไว้
เดือนเสาเดือนลักเอาเข้าไป
ครับ เดี๋ยวผมให้ไอ้ช่างไฟมาติดมิเตอร์ให้ เพิ่นเอามิเตอร์มา มิเตอร์ 15 แอมป์
ครับ ครับ
มาต่อไว้ให้ได้จดไง เพิ่นโยงไปเลย โยงสายไปเลย อย่างเงี้ย ให้ผ่านมิเตอร์ไป จ่ายตาม
ตามที่เขาใส่นะ
ที่เห็นแล้วล่ะครับ ตามมิเตอร์ที่ใส่ บ่ใส่ก็บ่ได้จ่าย
โอเค โอเค
ครับ
เพิ่นแต้มไปใส่
มีเรื่องเงื่อนแล้วครับ เล่นนำหมาอยู่แล้ว เลี้ยงหมา
<laughs> เอ้า แล้วยังใครยังมีหมาเล่นนำอยู่
เลี้ยงหมาห้าตัวปีนี้
ว่า โอ้ คักกว่าผมเนาะ ผมสี่ตัวเดี๋ยวผมจ่มทุกมื้อ
ตัวใหญ่ๆ
อันนี้ก็ของพี่หนิงสามตัว
ไทยแท้เลย
ครับ
เออ
พ่อมันก็มาแต่หั้นแล้วมาแต่ของอ้ายนั่นน่ะ
เป็นลูกครึ่ง
อ๋อ อันนี้นะ
เอาลูกครึ่งแล้ว
พ่อนี่บักลาเต้ บักขาวมาแต่หั้นละ มาแต่สวนยางอ้ายเพิ่นนั่น
หมาพื้นบ้านเรามีตัวเยอะกว่านี้